ตัวช่วยดีๆ ก่อนตัดอ้อย ต้องเครื่องสางใบอ้อยช้างแทรกเตอร์เลยค่ะ ทางรัฐบาลเริ่มเข้มงวดห้ามจุดเผาอ้อย ช่วยลดมลพิษทางอากาศ ช่วยลดฝุ่น PM 2.5 เครื่องสางใบอ้อยของบริษัทช้างแทรกเตอร์ ใช้งานง่ายไม่ยุ่งยาก สางใบได้สูงถึง 3.5 เมตร ไม่ต้องกังวล สางได้สูง เข้ากับร่องอ้อยได้ง่าย มี 2 แบบให้เลือก ทั้งแบบมุดร่องหรือแบบคร่อมร่องค่ะ เครื่องสางใบอ้อยของเรามี 2 เพลาสามารถสลับกันใช้ได้ มีลูกศรบอกไว้อย่างละเอียด ใช้งานง่าย ตีขึ้นเอาไว้ใช้สำหรับอ้อยทำพันธุ์ ตีลงเอาไว้ใช้สำหรับอ้อยเข้าโรงงาน หากลูกค้าท่านใดสนใจเครื่องสางใบอ้อย โทรมาได้ที่เบอร์ 080 069 7097 เบอร์น้องอังได้เลยนะคะ หรือเข้ามาชมสินค้าได้ที่บริษัทช้างแทรกเตอร์สุพรรณบุรีได้เลยค่ะ เลขที่ตั้ง 209 หมู่ 9 ตำบลจระเข้สามพัน อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีได้เลยนะคะ